ครับที่เขตบางบอนนะครับขณะนี้มาดูนะครับปรากฏว่ามันมาเป็นหีบแบบนี้นะครับนี่ท่านผอ.ครับผอ.เขตทีนี้ไม่ทราบว่าผอ.มันไปยังไงมายังไงครับผอ.ไอ้ถุงมันมาถุงแบบนี้
คือสอบถามจากเจ้าหน้าที่นะครับ
เจ้าหน้าที่คนไหนครับเจ้าหน้าที่มันไปไงมาไงครับ มีเจ้าหน้าที่ไหมครับไอ้สองถุงมันมาไงครับ
คือเจ้าหน้าที่เนี่ยที่เขารับผิดชอบเนี่ยนับบัตร ให้มันครบนะฮะ ครึ่งละ50 50แล้วให้มันครบ นะครับแล้วก็มัดจำนวนเอาไว้นะครับ เสร็จแล้วเนี่ยเขาก็เอาหีบมาต่อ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 กันเพื่อเข้าคิวมาส่งคะแนนนะครับเข้าคิวมาส่งบัตรน่ะ ตอนนี้บัตรมันอยู่ในหีบตอนนี้เจ้าหน้าที่เขาบอกว่า
เขาบอกว่า เขาเอ็น เขาบอกว่ามันเขาเอาออกมานับ
ยังไม่ได้เอามานับนะครับ
ผมไม่ทราบคือผมไม่เห็นนะครับพี่แต่ผมเห็นคนอื่นเนี่ยนะฮะก็เอากล่องสีเขียวเนี่ย
อ่า อ่า
มาที่นี่นะครับแล้วเขาจะเปิดออกพร้อมยกถุงออกนะครับแล้วก็ส่งเอกสาร
อ่า โอเค
นะครับแต่สำหรับน้องสองคนนี้ที่ผมที่เห็นเนี่ยจริงๆมันมีประมาณ 5-6 คน
โอเค
น้องแต่เขาหิ้วถุงมาโดยไม่มีกล่อง
อ๋อเขาหิ้วมาถุงไม่มีกล่อง
แล้วก็มาตั้ง ผมก็เลยขออายัดไว้
มีไหม
ถามเนี่ย